ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน
สวัสดีครับผมสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้านนะครับโอเคนะฮะในวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแอร์ของ TCL นะครับคุณผู้ชมครับ แอร์ TCL อันนี้นะฮะรุ่นนี้จะ มาพร้อมกับขนาด 13,000 BTU นะฮะก็ประมาณ 12,000 BTU นั่นแหละนะฮะ แต่พิเศษนั่นก็คือว่าอะไรนะฮะรับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีโอ้โห ยาวนานมากๆฮะแล้วก็รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ3 ปีนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็น ติดตั้งที่หอพักนะฮะคุณผู้ชมครับจะเป็นหอพักแถวแถวท่าเรือนะฮะ อยู่ เยื้องๆคือแบบ คือข้ามถนนไปไม่ไกลก็เป็นอ่างทองแล้วนะ โอเคอันนี้จะอยู่ปั๊ม PT นะฮะทุกคนครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันก่อนของแอร์ยี่ห้อนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะนะฮะเห็นไหมอันนี้เป็นคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนของ TCL เนี่ย นะคุณผู้ชมครับ เป็น ฟอยล์แฟนคอยล์ทองแดงนะครับเป็นแฟนคอยล์ทองแดงแล้วก็เคลือบสารนะครับ แล้วก็ข้างในนะคอยล์เย็นนะก็เป็นคอยล์ทองแดงเคลือบสารเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเนาะ คลิปที่แล้วผมเคยรีวิวเจ้าตัวแอร์ยี่ห้อนี้ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็ได้มาติดอีกตัวหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็อันนี้นะครับจะใช้เป็นท่อ3นะครับ3/8กับ1/4นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ครับเป็นตะแกรงตะแกรงนี่คือเป็นตะแกรงเหล็กนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะฮะพลาสติก โอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆก่อน สเปคแอร์ยี่ห้อนี้นะฮะจะเป็นในรุ่น MAC 13 FSO นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวคอยล์เย็นนะครับข้างในนะฮะ MAC 13 FSI นะครับเปลี่ยนจากตัว O เป็นตัว I แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะฮะนี่คือคอมเพรสเซอร์นะรุ่นนี้นะใช้นะฮะแล้วก็มอเตอร์เนี่ยก็ใช้รุ่นนี้นะฮะเห็นไหมมอเตอร์ ส่งลมเย็นนะครับก็จะเป็น YCS 476A 772G นะครับ ไฟนะฮะก็อยู่ที่220โวลต์จนถึง240โวลต์นะฮะ นี่เลยนะครับ1เฟสเนาะ ก็50เฮิรตซ์นะครับผมกระแสไฟนะฮะก็อยู่ที่ 4.55 แอมป์เท่านั้นเองนะครับสารทำความเย็นเนี่ยจะใช้เป็นสาร R32 นะครับ แล้วก็บรรจุอยู่ใน เครื่องปรับอากาศตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่560กรัมนะครับผมอันนี้ปีที่ผลิตนะครับ ปีเดือน 11 ปี 2020 นะฮะ โอเคนี่หมายเลขเครื่องนะครับ โอเคฮะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคลิปนี้นะฮะก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงคลิปนะฮะเวลาที่ผมลงคลิป มันก็จะแจ้งเตือนที่มือถือของคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาจากกันไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ ก็ผมจะใช้วิธีนะครับ เอา เฟกย่นเนี่ยฮะก็คือหลังครอบท่อย่นเนี่ยนะเอาไว้ก่อนนะใส่เข้ามาเลยนะ ใส่เข้ามาเลยแล้วมาวางไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาจัดใส่ทีหลังนะครับประมาณนี้เนาะง่ายๆสายไฟตรงสายไฟนั่นก็เก็บ ผมมันเหลือเยอะแล้วก็เก็บฮะ เก็บเข้าไปแถวๆนี้นะครับม้วนๆไว้เลยครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค สวยงามตามเนื้อผ้า
ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน